In the waves or under the sun, it's a wide world of wonderful fun. Excitement popping from every door, with friends and family on the shore. These three friends will make you smile and cheer the action on their island. The adventures are terrific on the shores of the Pacific. Oh, now's the time to join in the fun. Shelldon!
เอาล่ะ เรามีเวลา6 ชั่วโมงทำให้จอห์นลิสเตอร์ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตคืนนี้ให้ได้เลยนะ
เชลดอนยอมรับเถอะแบบนี้เขาเล่นคอนเสิร์ตไหนไม่ได้แน่เธอไม่ใช่แค่ทำข้อเท้าเขาหัก
ก็ฉันไม่ตั้งใจอ่ะมันเป็นอุบัติเหตุพวกเธอก็ล้มทับเขาเหมือนกันนะ
โอเคพวกเราอาจจะไม่ได้ตั้งใจล้มทับเขาแต่เขาอาจจะหลับไม่ฟื้นไปจนถึงวันจันทร์เลยก็ได้
ฉันรู้แต่คอนเสิร์ตครั้งนี้สำคัญด้วยถ้าไม่มีคอนเสิร์ตเมืองเราก็คงจะเรี่ยรายเงินไปช่วยเหยื่อสึนามิไม่ได้อ่ะ
จริงด้วยแต่เราทำอะไรได้เรายังเด็กแต่จอห์นลิสเตอร์เขาเป็นตำนานเพลงร็อกตำนานเพลงร็อกที่นอนคลอกฟี่อยู่
เราก็หาคนอื่นมาเล่นแทนเขาก็สิ้นเรื่องแค่นั้นก็จบ
อย่างฮุกแซมกับแม็ก ไม่ work อะ
แต่ถึงยังไงเราก็ต้องหาทางทำอะไรสักอย่างเพื่อให้คนดูก็พอใจให้ได้นะหน้างานเนี้ย นั่นอะไรฮะดร.เชล
เครื่องหวานสลับเปรี้ยวน่ะมันเปลี่ยนรสเปรี้ยวให้หวานทำให้ฉันนึกถึงสมัยฉันยังเป็นหอยขมน้อย
อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะหอยขมน้อยดร.เชลก็เป็นหอยขมนี่นะเป็นฝาคนละฝากัน
คิดได้ไงเนี่ย
พวกเรารักดร.เชลนะแต่เขาคนละแนวกับร็อกสตาร์เลย
รู้นะแต่รอเราสอนลีลาจ้าบให้ก่อน
พร้อมจะร้องหรือยัง
ดร.เชลครับมันจะโลมากกว่าร็อกนะครับผมว่า
ฉันไม่ถนัดร้องเพลงอ่ะ
คุณต้องเปลี่ยนทัศนคติใหม่แบบร็อกสตาร์เอากีตาร์นี่ไปแล้วทำให้คนดูกรี๊ด
ผมเป็นไอเดียเจ๋งแล้ว ไม่เหรอขอเทบ้างสิ
ไหนว่ามาสิ
ทำไมเราไม่ให้ดร.เชล lip sync เพลงของจอห์นลิสเตอร์และใช้เพลงใน earpod ของฉันเนี่ยนะต่อเข้ากับลำโพงในสนามและจับดร.เชลใส่เสื้อผ้าของลิสเตอร์จัดแจงให้เจ๋งๆหน่อยใครจะไปรู้คนดูก็นึกว่าเขาเป็นลิสเตอร์
บันเจิดมาก
ชัวร์ดิ
เธอต้องอยู่ที่นี่กับจอห์นเผื่อว่าเขาตื่นหรือว่าต้องการอะไร
พวกคุณจัดการกันได้นะ
ทุกคนพร้อมไหมที่จะร็อก
พวกเราแก๊งเบสบอเทลสาวๆกรีดกินตัวเราเหม็นร้องยี่ยิ่งกว่า
เ
หอยหล่อมาแล้วหอยหล่อคนสวยสวยมากๆหอยสุด
เมื่อ 87 ปีที่แล้ว บรรพบุรุษเรามาที่ทวีปแห่งนี้เพื่อสร้างประเทศใหม่ที่เกิดจากเสรีภาพและอุทิศตนให้กับ อุทิศตนให้กับที่ผม love you เย่
ฉัน เพลงนี้เกี่ยวกับฉันฉันต้องเก่งเหนือใคร
ลิจีไม่เคยยอมรับผมเธอก็แค่ปลาไหลที่แอบอ้างว่าเป็นผม แต่ปลาหมึกแค่ลูกผม ละ
อึ้งและสิ่งที่ฉันโยนรับลูกนะ
แน่ใจนะว่าแผนนี้จะ work อ่ะ
โอ้ยเนียนมากหายห่วงได้
หนูจะคอยคุมแสงเอง
ส่วนผมจะคอยคุม earpod คุณก็แค่ทำปากขยับแอบว่าร้องเพลงแล้วก็สวมวิญญาณร็อกเกอร์
คุณซ้อมเพลงมาตลอดบ่ายแล้วทำได้แน่
ไม่รู้ว่าเชลดอนทำอะไรกับจอห์นตัวจริงอยู่
ใครๆก็ไปคอนเสิร์ตกันหมดยกเว้นเราถ้าบอกใครๆได้ก็ดีสิว่าฉันอยู่กับฮีโร่ของฉันแต่เขาคงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันอยู่กับเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่เท่ที่สุดในโลกเลยแต่ตอนนี้เขาคงจะเกลียดฉันแล้ว อยากรู้จังว่าที่สนามกีฬาจะเป็นยังไงบ้างดร.เชลเป็นนักประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนลุคตัวเองได้ไหมเนี่ย
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีโปรดปรบมือดังๆให้กับตำนานเพลงผู้นี้ร็อกเกอร์อันดับหนึ่งของเชลแลนด์จอห์นริสเตอร์
โอ้ฉันรักคุณจอห์นลิสเตอร์ ฉันรักพอๆกับฉันรักตัวเองเลย
โอเคเฮอร์แมนเปิดเพลงได้แล้ว
บทเพลงนี้ ที่เธอรู้จักดีช่วยกันร้องครับฉันอยากกอดเธอไว้ โอ้เย่
เขาทำได้แล้ว
เพิ่มแสงสิเราต้องทำให้คนดูเห็นเขาไม่ค่อยชัด
แต่แผงไฟอาจร้อนเกินไป
เอานะให้คนดูจับไปได้ก็พอเพิ่มไปอีก
คุณเป็นแรงบันดาลใจให้ผมอยากแต่งเพลงผมรู้ผมยังไม่เก่งเท่าคุณแต่ผมก็พยายามนะฮะ
Today I simply want to say I'm proud of you in every way. I wish you love. Thank God above for this perfect day.
เฮ้ย
ฮะ
ไม่เลวเลยเนี่ย
ฮะ คุณตื่นแล้ว
ทำไมเสียงมันยืดล่ะ
ไม่รู้ดิเธอใช้ไฟมากเกิ ไปหรือเปล่าวะ
อย่าขอบใจ ฉันเตือนแล้วไปซ่อม
พอเธอล่องลอยอยู่กลางทะเลเห็นทิว
เอ๊ะต้องมีอะไรแน่ๆเลย
ดรเชลคิดว่าคุณจะหลับถึงพรุ่งนี้เช้าเลยเหรอฮะ
บอกตามตรงนะ ฉันไม่ได้หลับสนิทแบบนี้มาหลายปีแล้วแม้แต่เท้าก็รู้สึกดีขึ้น ฉันชอบเพลงของเธอนะ
<laughs> จริงเหรอฮะ
ฉันว่าเธอมีพรสวรรค์ เฮ้ย มืดแล้วนี่นะ ป่านนี้ฉันต้องขึ้นเวทีแล้วนี่
เราคิดว่าข้อเท้าคุณหักคงขึ้นเวทีไม่ได้
โชว์ต้องดำเนินต่อไป พาฉันไปที่เวทีแล้ว
โอ้ย คอนนี่ฉันทำอะไรผิดบอกเชลดอนแล้วว่ามันไม่ work แน่
ฉันน่าจะรู้ว่าเชลดอนอยู่เบื้องหลัง
เฮ้ยนั่นตัวปลอมนี่ตัวปลอม
จับเขาเร็ว
คือตัวปลอมนี่
สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงเชลแลนด์ทุกท่านนะครับ ขอโทษที่ผมมาช้า เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยแต่ว่าตอนนี้ผมมาแล้ว ผมอยากจะขอบคุณทุกท่านที่ซื้อตั๋วมาชมคอนเสิร์ตนี้ ทุกท่านได้ทำบุญช่วยเหลือเหยื่อธรณีพิบัติ ต้องขอบคุณเธอสองคน แล้วก็ดรเชลที่ช่วยขึ้นแสดงแทนจนกว่าผมจะมา และเชลดอน ออกมาแล้วน้อง หลังจากที่ได้พักกับเชลดอนและครอบครัวเขาทำให้ผมนึกถึงเหตุผลที่ทำให้ผมแต่งเพลงแรก ผมจะเล่นเพลงใหม่ที่กำลังจะบันทึกเสียง เป็นเพลงที่ช่วยให้โลกของเราน่าอยู่ขึ้น เชลดอนเล่นกับฉันได้ไหมฮะ
อ๋อคือ
คอนนี่เฮแมนเธอด้วย
ผมไม่รู้จักเพลงนะฮะ
เธอต้องรู้สิก็เธอแต่งเพลงนี้นี่
Today I simply want to say I'm proud of you in every way. I wish you love. Thank God above for this perfect day. And so a
พิเศษไปนะเราช่วยคอนเสิร์ตไว้ได้ และยังได้ช่วยผู้ประสบภัยสึนามิได้ด้วย แถมได้เป็นร็อกสตาร์
เชลดอนอย่าหลงตัวเองนักเลย
ใช่เพื่อนเราเป็นร็อก
And from my heart, love I give to you. You're special as the rainbow in the morning sky. You're special more than words can say. I can't deny. Always gonna be here. Wait and see. Joy and love and tenderness. Treasure your smile. And all the while, share your happiness.